สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบบในช่วงเดึกค่ะของมือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดมี่แนวทางมาฝากในคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะพี่น้องคะแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะแล้วก็มีความฝันของเบิ่งแล้วรวยเลยพี่น้องแอดฝันตั้งแต่มื้อวานก่อนอ่ามือมื้อวานก่อนนะคะพ่อพี่น้องคะก็เลยได้นำมาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังในอ่าช่วงดึกนี้ล่ะพี่น้องถ้า ลงมืออื่นก็สิหลายอาจารย์เนาะย่านลงบ่ทันพ่อพี่น้องคะ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังนะคะแนวทางแรกเนี่ยก็เป็นแนวทางของอ่าคนบ่อแก้วนะคะพี่น้องคะคนบ่อแก้ว งวดนี้นะคะ เล่า อ่าชุดบนเนี่ยหลักร้อยเล่า หลักร้อยเก้านะคะพี่น้องคะหลักร้อยเก้า เว้าไปสก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังค่อยจะให้แคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะหลักร้อยเก้านะคะของคนบ่อแก้วแนวทางชุดบนค่ะมีศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ห้าเก้านะคะพี่น้องคะศูนย์สาม ศูนย์หกกับห้าเก้าบัดนี้ล่างค่ะพี่น้องคะล่างมีเก้าสี่ ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ค่ะเก้าสี่ ศูนย์สี่ กับหนึ่งสี่ อันนี้เป็นแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะเดี๋ยวแอดจะให้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจออีกเทื่อนึง นะคะพี่น้องคะใช้พ่อพี่น้องได้แคปหน้าจออีกเทื่อนึง นะคะ บัดนี้ งวดนี้รู้สึกว่าเบิ่งแล้วรวยสิฝันหลายเที่ยเหลือเกิน อ่ามือมือว่านมือว่านก่อนนะคะว่านก่อนนะคะพ่อพี่น้องคะมือว่าน มือว่านก่อนนะคะพี่น้องเออเอิ้นถึงแล้ว อันเบิ่งแล้วรวย ฝันเนี่ยนะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเนาะสิเว้าความฝันสู่ฟังหกแปดเจ็ดฝันได้ตัวเดียวนี่ล่ะหกแปดเจ็ดแต่ว่าอันนี้แอดกันไว้เก้าแปดเจ็ดพี่น้องคะหกแปดเจ็ดนะคะก็เลยได้มาเป็นตัวกันเก้าแปดเจ็ด ฝันสันดิพ่อพี่น้องคะบ่รู้ว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วฝันว่าไปเก็บเห็ดเพาะว่าซั่นพ่อพี่น้องคะฝันว่าไปเก็บเห็ดเพาะ อ่าตะเลข ที่แอดเข้าไปเบิ่งทำนายฝันของเห็ดเพาะเนี่ยมันสิเป็นสี่สองหนึ่งสันดิพ่อพี่น้องคะอ่าแอดก็บ่ได้เอาตัวนั้นดอกพี่น้องแอดบ่ได้เอาตัวนั้นนะคะฝันว่าไปเก็บเห็ดเพาะได้บ่หลายดอกค่ะพ่อพี่น้องคะได้ประมาณถ้วยนึงถ้วยถ้วยแจ่ว ถ้วยแจ่วนั่นล่ะพ่อพี่น้องก็ได้ประมาณถ้วยนึงล่ะแต่ว่าบัดนี้ แล้วฝันว่าเจ้าของไปเก็บเห็ดเพาะได้ประมาณถ้วยแก้วถ้วยแจ่วก็เลยเอามาลง มาลงเอามาลงในอ่าใน อ่าใน Facebook นะคะพี่น้องคะในเพจใน Facebook นะคะบัดนี้ผลปรากฏว่ามีคนเบิ่งอยู่ประมาณ อันเพิ่นเขียนไว้ หกสิบแปดจุดเจ็ด นะพี่น้องคะ หกสิบแปดจุดเจ็ด อ่าก็ประมาณจัก หกหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อย อิหยังประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแอดก็บ่แน่ใจว่าแอดสิเว้าถูกบ่นะคะแต่ว่าในที่เพิ่นคนเบิ่งเนี่ยยอดวิวเนี่ย หกสิบแปดจุดเจ็ด นะคะพี่น้องคะ หกสิบแปดจุดเจ็ด เอ้าบัดนี้แอดก็เลยคิดคิดในในความฝันเนี่ยแอดคิดก็เลยว่าเอ้าเก็บเห็ดเพาะคนคือเบิ่งหลายแท้แอดว่าจั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้องคะ อันที่ลงคลิปอย่างอื่นก็คือบ่มีคนเบิ่ง อันที่ไปเก็บเห็ดเพาะก็คือคนเบิ่งดีแถวว่าซั่น หกสิบแปดจุดเจ็ด นะคะมียอดไลค์ยอดแชร์หยังแต่ว่าจำบ่ได้รู้แต่ว่าอ่าคนเบิ่ง คนเบิ่งนี่ หกสิบแปดจุดเจ็ด ว่าซั่นเขาเขียนไว้เนาะพี่น้องเนาะทีละไอ้ก็เลยได้ตัวนี้ล่ะ หกสิบแปดจุดเจ็ดไอ้ก็เลยเอาเป็นหกแปดเจ็ดกับเก้าแปดเจ็ดนี่ล่ะพี่น้องเก้าแปดเจ็ดนี่เป็นตัวกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิแปลไปได้ตัวมันก็สิหลายเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันถ้าสิแปลไปหลายมันก็หลายก็เลยเอาเฉพาะที่แอดเห็นในความฝันนะคะหกสิบแปด หกสิบแปดจุดเจ็ดก็เลยรวมเป็นหกแปดเจ็ดนะคะพี่น้องคะเออแต่ว่าคิดไปคิดมาแปดเจ็ดมันออกแล้วนี่ว่า <laughs> นี่ล่ะมันมันได้จังสี่ไหมพี่น้อง มันได้จังสี่แอดตั้งใจตั้งท่าสิตบยุงนี่พี่น้องยุงหลายบ่ได้เปิดพัดลม ฮะล่ะมันมันก็เห็นจังสี่แม่แม่ค่ะพี่น้องคะก็บ่รู้ว่าสิว่าจังไดเนาะแอดเห็น หกสิบแปดจุดเจ็ดนะพี่น้องคะยอดวิวยอดผู้เบิ่งอะนะพี่น้องคะก็ยังแปลกใจในความฝันโอ้ย เก็บเห็ดคือมีคนเบิ่งหลายแท้ที่คลิปอื่นก็คือบ่มีคนเบิ่งแอดว่าจังซี่นะพ่อพี่น้อง อืมก็เลยว่าสิเว้าให้พ่อพี่น้องฟังแต่ว่านี่ล่ะก็เลยบ่ได้เว้านะคะพี่น้องคะก็เลยเอามาเว้าในอ่าช่วงแรกนี่ล่ะพ่อพี่น้องคะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิเว้า ก็สิหลายอาจารย์เนาะพี่น้องก็สิเว้าบ่ทันน่ะนะพ่อพี่น้องคะ เอาก็สิให้แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางมื้อนี้ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยกับคนบ่อแก้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะอ่าชุดบนนะคะหลักร้อยเล่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยเก้าค่ะแนวทางมีศูนย์ สาม ศูนย์ หก ห้า เก้านะคะ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ห้า เก้านะคะชุดบนบันนี้ชุดล่างเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ วันนี้แนวทางของเบิ่งแล้วรวยได้อพี่น้อง หกแปดเจ็ดแล้วก็ตัวกันเก้าแปดเจ็ดนะคะพี่น้องคะ ยุ่งกันหลายหาย เอ้า โอ้ยนอนเดือกับปวดหัวพร้อมนอนมื้อเช้าก็ตื่นเช้านี่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางจาก คนบ่อแก้วและก็แนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะอ่าแรงนี่นะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยวันนี้ลงให้เบิ่งทราบไปนิดนึงนะคะพี่น้องคะเพราะว่าโอ้แนวทางหลายแนวทางเนาะพี่น้องถ้าสิลงมื้ออื่นมันก็ย่านบ่ทันนะพ่อพี่น้องคะก็เลยลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งดึกไปจังหน่อยล่ะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพ่อพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากคนบ่อแก้วค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ อ่าพ่อพี่น้อง อ่ามีคำถามอันใดนะคะ อยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดกะ คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อพี่น้องคะมื้ออื่นกับมื้อประกาศผลแล้วนะคะพ่อพี่น้องคะ อืมมื้ออื่นเช้าไอ้ก็สิติดตามแนวทางของปู่ยาเทวดาให้พ่อพี่น้องแต่เช้าเด้อค่ะพ่อพี่น้องเด้ออ่าถ้าเบิ่งนะคะพ่อพี่น้องคะ ทั้งเว้าทั้งอย่างน้อยเดี๋ยวนี้พี่น้องมันดึกแล้วเนาะสอง สามทุ่มละสามทุ่มครึ่งละพ่อพี่น้องคะ เอาจังได๋ก็ให้มีโชคมีลาภสุขุสุคนนะคะสำหรับ เอฟ ซี พ่อพี่น้องที่เขามาอ่ารับชมรับฟังคลิปนี้ นะคะพ่อพี่น้องคะ อ่าเวลาพอดีแล้วพี่น้องวันนี้เวลาพอดีแล้วนะคะพ่อพี่น้องแอก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง นะคะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องที่เขามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพร้อม นะคะพ่อพี่น้องคะ ก็บ่มีหยังหลายเด้พี่น้องบัดนี้ แอก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดได้คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ